สวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่วงเวลาของ การเรียนการสอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ในวันนี้นะครับก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ เรื่องของคุณค่าของครอบครัวและตัวเองนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ ก่อนหน้านี้นะครับ เราได้เรียนเรื่องของครอบครัว การปฏิบัติตนนะครับ กับคนในครอบครัวแล้วก็ การสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อน นะครับ วันนี้ นะครับเรื่องที่จะเรียนก็คือเรื่องของ พฤติกรรมที่เหมาะสมในเรื่องเพศนะครับ ซึ่ง เพศของแต่ละคนนะครับ ก็จะมีพฤติกรรม ที่เหมาะสม ในแต่ละเพศเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของคำว่าเพศนะครับ ลองดูไปด้วยนะครับ แล้วลองคิดตามนะครับ ว่า มันตรงกับที่เราคิดไว้หรือเปล่านะครับ คำว่าเพศนะครับ หมายถึงลักษณะที่แสดงให้รู้ว่าเป็นเพศใด นะครับ ซึ่งกำหนดโดยลักษณะทางชีววิทยานะครับ เรียกว่าเพศโดยกำเนิดนะครับ และลักษณะที่เกี่ยวข้องกับจิตใจพฤติกรรมและสังคม เรียกว่าเพศวิถี สองคำนี้เพศโดยกำเนิดกับเพศวิถีต่างกันอย่างไร นะครับ ใครจะ ตอบบ้าง ใครมีคำตอบอยู่บ้างว่า เพศ โดยกำเนิดกับเพศวิถีต่างกันอย่างไร มีไหมเอ่ย ไม่มีนะครับ โอเค นะครับ เพศนะครับแบ่งได้เป็น2ลักษณะก็คือเพศโดยกำเนิดและเพศวิถี มาดูกัน นะครับเพศโดยกำเนิดนะครับ หมายถึงลักษณะทางกายภาพโดยกำเนิดที่แสดงให้รู้ว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะครับ บางคนอาจมีทั้งสองเพศในคนเดียวกัน ซึ่งเป็นไปได้นะครับตามธรรมชาติ แต่โดยปกติแล้วที่เราสังเกตเห็นอยู่ เพศโดยกำเนิดจะมีด้วยกันกี่เพศ สองเพศนะครับ ก็คือเพศชายและก็เพศหญิง นะครับ ต่อไปมาดูที่คำว่าเพศวิถีครับคำนี้นักเรียนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะครับ เพศวิถีเนี่ย เป็นลักษณะที่เกี่ยวข้องกับจิตใจนะครับ พฤติกรรมและสังคมด้านเพศของบุคคล นะครับ เช่น ต้องการเป็นเพศใด นะได้แก่ ชาย หญิง กระเทย อะไรอีก ทอม
ตุ๊ด
ดี้
ตุ๊ด
เลสเบี้ยน ตุ๊ดกับกระเทยอันเดียวกันครับ เกย์ นั่นก็คือเขาเรียกว่าลักษณะทางเพศวิถี นะครับ ซึ่ง การแสดงออกต่อสาธารณะเกี่ยวกับเพศของตนนะครับ เช่น ชายแสดงออกเป็นหญิงในที่สาธารณะอย่างเปิดเผยเราเรียกว่า อะไร ผู้ชายที่แสดงออกเป็นผู้หญิงใน ที่สาธารณะอย่างเปิดเผยเราเรียกว่า
กระเทย
กระเทยนะครับ กระเทยคือผู้ชายที่มีพฤติกรรมหรือจิตใจที่เป็นผู้หญิง นะครับส่วนผู้หญิง ที่มีพฤติกรรมนะครับ และจิตใจที่เป็นผู้ชายเราเรียกว่า ทอม นะครับ นั่นครูยกตัวอย่างนะครับที่เราสังเกตเห็นได้จาก สังคมนะครับปัจจุบันโดยทั่วไป นะครับ ซึ่งนะครับ ความภาคภูมิใจในเพศของตน นะครับ ก็จะหมายถึงความรู้สึกที่ดีต่อเพศของตน ไม่ว่าบุคคลนั้นจะแสดงออกทางเพศที่ตรงกับเพศโดยกำเนิดหรือไม่ก็ตามนะครับมีความเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าของตน ซึ่งคุณค่านั้นไม่ได้ยึดขึ้นอยู่กับเพศโดยกำเนิดนะครับหรือบทบาทความเป็นชายเป็นหญิง แต่จะขึ้นอยู่กับการทำความดี ครับ ไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหน ไม่ว่าเรา จะเป็นผู้ชายผู้หญิง ตุ๊ดกระเทยทอมดี้เลสเบี้ยนเกย์นะครับ คุณก็มีความภาคภูมิใจในเพศของตนเองได้ นะครับเพราะว่า ความภาคภูมิใจในเพศของตนมันขึ้นอยู่กับการกระทำนะครับจิตใจ นะ ว่าเราทำดีหรือเปล่า นะครับ นอกจากการทำความดีแล้วนะครับ ก็ควรที่จะรู้จักยกย่องให้เกียรตินะครับไม่ดูถูกดูหมิ่นในเพศของตนเองและผู้อื่น นะครับ ผู้ที่มีความภาคภูมิใจในเพศของตนจะเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองนะครับ ที่จะกระทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จ ทางด้านการเรียนการอยู่ร่วมกันในสังคมรวมถึงอาชีพของตนเองในอนาคตนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับสมัยเหมือนที่ครูเป็นนักเรียนนะครับ ในเรื่องของ เพศที่3นะครับอย่างเช่นกระเทย ทอม เลสเบี้ยนเกย์อะไรพวกนี้นะครับเราจะไม่ เหมือนกับยังไม่เป็นที่ยอมรับในสังคมนะครับถ้าหากใครที่มีพฤติกรรม ลักษณะเหล่านี้นะครับก็จะโดนล้อโดน ล้อทำให้เกิดความอับอายครับแต่ณปัจจุบันนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้คือ พื้นฐานของความเป็นมนุษย์นะครับ เราต้องเคารพสิทธิ์ของเขา นะครับเราต้องเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นไม่ไปล้อเลียน นะครับ ไม่ไปทำกิริยาท่าทางที่ทำให้ บุคคลเหล่านั้นเกิดความอับอายนะครับเพราะเขาก็คือคนเช่นเดียวกันเหมือนกับเรา นะครับมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเช่นกัน นะครับ ก็ ให้ทุกคนนะครับเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นนะครับไม่ว่าคนเหล่านั้นเขาจะเป็นเพศไหนก็ตาม เขาก็คือคนเหมือนกับเรา นะครับ นั่นก็คือเรื่องของ ความภาคภูมิใจนะครับในเพศของตนนะครับ บางคนป.4 เนี่ยบางคนอาจจะเริ่มมีพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนนะครับไม่ใช่เบี่ยงเบนพฤติกรรมที่แสดงออกไปลักษณะตรงข้ามกับเพศโดยกำเนิด ไม่ได้เรื่องแปลกเลยนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย นะครับขอแค่คุณทำความดีเป็นคนดี ต่อพ่อแม่ต่อครอบครัวต่อสังคมนะครับ ขอแค่นี้คุณก็คือ คุณก็ควรที่จะภูมิใจในเพศของคุณนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ การวางตัวต่อกันนะครับในฐานะสุภาพชนนะครับสุภาพชนก็คือก็เป็น ประชาชนที่ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับสุภาพชน นะครับการปฏิบัติต่อกันนะครับ1นะ หัวข้อที่1นะครับไม่ตัดสินหรือให้คุณค่าของคนจากรูปร่าง ลักษณะหรือภาพลักษณ์ที่ปรากฏภายนอกเท่านั้นนะครับอย่าไปตัดสินคนอื่นว่าเขาไม่ดีเขา ไม่เหมาะสมอะไรก็แล้วแต่นะครับจากรูปร่างลักษณะภายนอก อย่างเช่น เราอาจจะมองว่าคนที่อ้วนเนี่ย เป็นคนที่ไม่แข็งแรงอย่าไปมองว่าแบบนั้นนะครับเพราะว่า เราตัดสิน เราตัดสินคนอื่นจาก ลักษณะรูปร่างภายนอกไม่ได้นะเราไม่รู้ว่าข้างในเขาเป็นคนอย่างไรบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงก็ได้นะครับ คนอ้วนไม่จำเป็นจะต้องอ่อนแอเสมอไป นะครับ ไม่ตัดสินคนอื่นจากสีผิว นะครับไม่ตัดสินคนอื่นจาก ลักษณะ ที่ปรากฏภายนอก นะครับ นะต่อไปข้อที่2นะครับยอมรับในความชอบหรือการแสดงออกทางเพศของผู้อื่น ไม่ว่าเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่นะครับที่เขามีการแสดงออกทางเพศ นะครับ ก็ต้องยอมรับ นะครับในการตัดสินใจของเขา นะครับไม่ไปต่อว่าไม่ไป หยอกล้อทำให้คนอื่นเกิดความอับอาย นะครับ เคารพในการตัดสินใจของเขา นะครับเพราะว่า เรา คบเพื่อนนะครับควรที่จะคบด้วยจิตใจนะครับด้วยนิสัย มากกว่าคบในเรื่องของการแสดงออกเหล่านี้นะครับ <coughs> ข้อที่3นะครับ ไม่เรียกหรือให้ชื่อนะครับหรือใช้คำพูดกับผู้ที่มีเพศ หรือความชอบนะครับ และการแสดงออกทางเพศที่ต่างจากตนเอง ด้วยถ้อยคำที่มีเจตนาดูถูกล้อเลียนนะครับกลั่นแกล้ง ทำให้รู้สึกแปลกแยกและเป็นที่ตลกขบขันไม่ได้รับความเคารพซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิ ทางเพศนะครับ คำนี้สำคัญนะครับละเมิดสิทธิทางเพศนะครับคำว่าละเมิดสิทธิทางเพศก็คือ การที่เรา ไปว่ากล่าวบุคคลอื่นนะครับ ดูถูกล้อเลียนกลั่นแกล้งนะครับ ทำให้เขา เกิดความอับอายนะครับเป็นที่ตลกขบขันของบุคคลอื่น นะครับนั่นคือการละเมิดนะครับสิทธิทางเพศของผู้อื่นซึ่ง เป็น พฤติกรรมที่ไม่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ต่อมานะครับข้อสุดท้ายข้อที่4นะครับยอมรับและเคารพสิทธิ์ของคนที่มีเพศสภาพต่างๆเพราะ เขาเหล่านั้นนะครับมีความเท่าเทียมระหว่างเพศนะครับ ยอมรับและเคารพสิทธิ์ ของ คนที่มีเพศสภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็นชายหญิง กระเทย ทอมดี้เลสเบี้ยนเกย์นะครับ เยอะแยะนะครับ คนที่ มีลักษณะที่ แสดงออกทางเพศสภาพนะครับ เราก็ควรที่จะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่า เราทุกคนก็มีความเท่าเทียม เหมือนกัน
ครูคะฝนตกหรือเปล่าคะ
ฝนหยุดแล้วครับที่บ้านครูตอนนี้ ทำไมที่บ้านฝนตกแล้วเน็ตสัญญาณเน็ตมีปัญหาหรือเปล่า
ก็ฝนตกครับ
ตกครับตกเมื่อเช้า นะครับหัวข้อต่อไปนะครับพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศ พฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศนะครับว่ามีอะไรบ้างที่เรา ควรปฏิบัติ นะครับ ข้อที่1นะครับในเรื่องของการพูดนะครับ การพูดเนี่ยควรใช้คำพูดที่สุภาพนะครับไม่ใช้คำพูดที่หยาบคายหรือก้าวร้าว นะครับผู้ชาย ควรพูดให้มีคำลงท้ายด้วยคำว่าครับใช่ไหมครับ ผู้หญิงก็ควรมีคำลงท้ายด้วยคำว่าค่ะนะครับนั่นคือการพูดที่สุภาพนะครับไม่หยาบคายไม่ก้าวร้าวไม่พูดเสียงดังไม่ตะโกน นะครับ ไม่ ใช้เสียงไม่ตะเบงเสียงนะครับ ทำให้เกิด ความทำให้ผู้อื่นเกิดความรำคาญหรือเกิดความกลัว นะครับนั่นก็คือพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศ ผู้หญิง ก็มีคำว่าค่ะใช่ไหม แล้วก็ การ พูด เราก็ต้อง เมื่อเจอกันก็จะมีคำว่าคำทักทายนะครับ เมื่อใครให้ของแก่เราหรือช่วยเหลือเราเราก็ ควรมีคำว่าขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะ หรือหากใครทำให้เราเกิด บาดเจ็บอุบัติเหตุซึ่งเขาไม่ได้ตั้งใจนะครับแล้วเขาขอโทษเราก็ควรที่จะ ให้อภัย นะครับ นั่นก็คือการใช้คำพูดนะครับที่สุภาพที่เหมาะสมกับเพศทั้งหญิงและชายนะครับ ต่อไปข้อที่2ครับเรื่องของการแต่งกายนะครับ ควรแต่งกายให้เหมาะสมกับวัยนะครับและแต่งกายให้ถูกกาลเทศะ ไม่ควรแต่งตัวโป๊นะครับ คำว่าแต่งกายให้เหมาะสมกับวัยนะครับก็ ประมาณว่า แต่งกายให้
ครูคะบ้านหนูฝนตกแล้วค่ะ
ดู ครับผม ตกหนักไหมครับ
หนักค่ะ
ระวังระวังด้วยนะครับเผื่อมีฟ้า นะครับเรื่องของการแต่งกายให้เหมาะสมกับวัยก็ควรดูนะครับวัยของเราควรแต่งกายแบบไหน นะครับและแต่งกายให้ถูกกาลเทศะเราไปที่ไหนเราควรแต่งกายอย่างไรไปโรงเรียนเราก็ควรใส่ชุดนักเรียนถุงเท้ารองเท้าให้เรียบร้อยใส่ชุดนักเรียนแต่ลองใส่รองเท้าแตะถูกไหมครับไม่ถูกนะครับไปทะเลไปเที่ยวทะเลควรจะใส่ชุดแบบไหนกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบเสื้อ แขนยาวหรือจะเป็นกางเกง ฟุตบอล รองเท้าแตะนะครับเราลองคิดดูนะว่าการไปทะเลนี่ควรเที่ยวควรแต่งตัวแบบไหน การไปห้างการไปเที่ยว ควรแต่งตัวแบบไหน นะครับ และไม่ควรแต่งตัวโป๊นะครับ ไม่ควรแต่งตัวโป๊ สำหรับผู้หญิงนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่3นะครับ มีกิริยามารยาทที่เหมาะสมนะครับไม่แสดงพฤติกรรมการเอาเปรียบผู้อื่นหรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับเพศตรงข้าม นะครับเพราะว่ากิริยามารยาทที่เหมาะสมเนี่ย ทั้งผู้หญิงผู้ชายหรือแม้กระทั่งเพศที่3กระเทย ทอมอะไร เหล่านี้นะครับก็ควรมีกิริยาที่เหมาะสม เช่นเดียวกัน นะครับ ไม่ไปพูดจาไม่แสดงพฤติกรรมที่ ส่อไปในทางคุกคามทางเพศ คนอื่น นะครับ การมีสัมมาคารวะ การ แสดงออกถึง พฤติกรรมที่เหมาะสมนะครับกับเพศตรงข้าม และข้อที่4นะครับ เพศหญิงจะต้องรู้จักรักนวลสงวนตัวนะครับระมัดระวังตนเอง นะครับและในขณะเดียวกันผู้ชายก็ต้องให้เกียรติผู้หญิงด้วยการไม่ถูกเนื้อต้องตัว นะครับ นั่นก็คือ พฤติกรรมนะครับที่เหมาะสมกับเพศนะครับที่เราได้เรียนกันในวันนี้ นะครับ นักเรียนลอง นำสิ่งที่KruArmมานำเสนอพวกเราวันนี้นะครับ ลองไปคิดดูว่าพฤติกรรมใดบ้างนะครับที่กระทำแล้วมัน เหมาะสม กับเพศของเรานะครับและ เป็นการให้เกียรติผู้อื่น นะครับไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะเป็นเพศไหนก็ตาม นะครับ ก็ ลองคิด ลองทบทวนและก็นำสิ่งที่เรา ได้คิดสิ่งที่เราคิดขึ้นมาสิ่งที่KruArmได้สอนพวกเราไปครับนำมาประยุกต์กันนะครับแล้วก็ ให้พวกเราได้นำสิ่งเหล่านั้นนะครับ ไปปฏิบัติต่อผู้อื่น นะครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการ ประพฤติ นะครับ ที่มีความเหมาะสมกับเพศทั้งของเราและของผู้อื่นเช่นเดียวกัน นะครับ วันนี้ ใครมีคำถามอะไรบ้างครับ ตอนนี้อนุญาตยกมือ เปิดให้นักเรียนได้ถามนะครับใครอยากจะถามอะไรบ้าง มีไหมเอ่ย ก่อนจะเข้าสู่คำถามนะครับ มีไหมครับ
วันนี้มีการบ้านไหมคะ
มีอยู่แล้วครับการบ้าน
ครูครับเด็กเลเบี้ยนคืออะไรครับ
อะไรนะครับ
เด็กเลเบี้ยนคือยังไงครับ
เด็กเรเดียน เอาใหม่นะ
ที่ครู ถูก มันจำชื่อของ
ที่ครูพูดเมื่อกี้ใช่ไหม
พื้นฐานเลเบี้ยน
ใช่ครับ
อ๋อที่ครูพูดเมื่อกี้คือคำว่าเลสเบี้ยนนะครับเลสเบี้ยน
คืออะไร
เขาคือยังไงครับ
เลสเบี้ยนก็คือผู้หญิงชอบผู้หญิงด้วยกัน
ชายรักชายหญิงรักหญิง หญิงรักหญิงไง
ใช่ผู้หญิงรักผู้หญิงด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเราจะเรียก
ครับ
คนเหล่านี้ว่าเลสเบี้ยนนะครับเลสเบี้ยน เกย์เข้าใจความหมายของคำว่าเกย์ไหมครับ
อ่ะ ครูคะชาย
เข้าใจความหมายของคำว่าเกย์ไหมเกย์ก็คือคล้ายๆกับเลสเบี้ยนครับแต่เกย์ก็คือผู้ชายที่ชอบผู้ชาย ไม่ใช่กระเทยนะครับถ้ากระเทยเนี่ยคือ ผู้ชายที่มีพฤติกรรมเป็นผู้หญิง นะครับ แต่ แล้วก็ชอบผู้ชายแต่เกย์เนี่ยมีความเป็นผู้ชายนะครับแต่ว่าชอบผู้ชาย เขาพอจะแยกออกไหมระหว่างเกย์กับกระเทย
แยกออกค่ะ
แยกออกนะครับเลสเบี้ยนก็คือ หญิงรักหญิงแล้วก็ ทอมก็คือ ผู้หญิงที่แสดงออกในพฤติกรรมนิสัยเป็นผู้ชาย นะครับชอบผู้หญิง ซึ่งผู้หญิงเราจะเรียกเขาว่า อะไร เรียกเขาว่าดี้นะครับทอมดี้ เดี๋ยวครูจะหาข้อมูลแล้วเดี๋ยวลงไปให้ ในกลุ่มด้วยเผื่อเราจะได้ดูเป็นความรู้นะครับ มีคำถามอะไรอีกบ้างครับผม มีไหมเอ่ย ไม่มีแล้วนะนั่นไม่มีครูจะเข้าสู่ การบ้านของวันนี้นะครับ เมื่อของวันนี้นะครับมอบหมายงาน1ชิ้นนะครับ ก็ถาม ตัวเราเองนะครับถามตัวเราเอง ว่านักเรียนมีวิธีการปฏิบัติตนนะครับอย่างไรบ้าง ที่แสดงออกถึงพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศนะครับก็ ช่วยกันตอบมานะครับคนละ 3-4 ข้อนะครับ ตอบข้อเดียวมันน้อยไปเนาะสำหรับป.4 นะครับ สัก 3-4 ข้อนะครับว่าเราแสดงออกพฤติกรรมใดบ้างที่เราคิดว่ามันเป็นการเหมาะสมกับเพศ นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีงาน1ชิ้นนะครับเดี๋ยวครูจะส่งลงไปในกลุ่ม นะครับ ก่อนจะจากกันนะครับใครมีคำถามสงสัยอะไรอีกบ้าง
ไม่มีครับผม
ไม่มีแล้วนะครับโอเค ถ้าไม่มีแล้ว เดี๋ยวครูขอเก็บภาพนิดนึง นะครับก็ ช่วงนี้นะครับก่อนจากกันก็ขอให้นักเรียนนะครับทุกคนดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยตกหนักด้วย นะครับก็ดูแลสุขภาพตนเองทั้งเรื่องของฝนฟ้าอากาศและเรื่องของโควิด -19 นะครับ โอเคนะครับนั้นวันนี้KruArmก็ขอจบการเรียนการสอนวิชาสุขศึกษาชั้นป .4 เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ับ
สวัสดีค่ะ
แล้วรู้เรื่องไหมเนี่ยที่